กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ที่ถ่ายคลิปมาให้นางกะเหลา เพราะว่า
อันแม่น้องเดือกับเป็นตากล้องสิถ่ายไปให้อันเจเกาเหลาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเฮือนสาวโพซีพี่น้องเอ้ยมากับเพิ่นหาก็ขึ้นแตะเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมาตอนค่ำๆมาตอนว่าตะเวนสิตกดินแล้วจนมืดสบลาวเลย
แต่จริงๆเขาน่ะเข้าใจกันนะพี่น้องแบบ ผู้ได้ยาก สั่งกัน ใจกันเนาะ เกี่ยวเขาเล่น เกิดมาเกี่ยวเขาเล่น
เกี่ยวกันเลย
อีเหน่ามึงเลย
กูไปพี่น้อง
เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวแลจันบ่แล่นจังไดมื้อหนึ่งแปดเก้าให้แม่เฒ่า
เอาเกี่ยวเขาเล่นเลย
อือ
ให้นะบ่ได้ให้น้อยมันบ่สิ
ให้ยาวได้เหมือน
โห พี่น้องเอ้ยอยากเห็นเด้
ให้หนึ่งนะให้หนึ่งเดี๋ยวมาพูดเศร้าพอน
โห
โอ้ย
เจ้าเกี่ยวเขาเล่นแล้ว
ตกลงนะค่ะบ่งามพุ้ยบ่พอ
แม่น
อืมนี่ไงสาเหตุพี่น้องเอ้ย
สะพูจักสอบเฮ้ย
สามสอบบ่
สามสอบ
เออสอบกับหน้าห้าแต่ว่าหน้าห้าน้อยกว่า
อืม ตกลงคือเกี่ยวข้าวแล่นในความหมายของน้องสีขาวบ่งาม พี่น้องจ้าพรละแปดเก้าไห้
เกี่ยว
อืม ให้ละแปดเก้าพร
พรละ
เหมือนพรละแปดเก้าให้ โอ้ย
โอ้ยอย่า
ว่าปีนท้องพี่น้องเลย
ว่าพี่ ปั้นขาแล้วนะซึ
โอ้
เอา
ให้หนึ่งแปดก็ให้
หยังกะบ่แม่นเรื่องจริงๆ
อืม
กะขาเพิ่นเว้าลบหลังอีหลี
แล้วเทิงแล้วเทิงโมเมนต์ขา
เออเรื่องจริง ๆ อันนี้เพิ่นก็บ่ตีเฮาเว้าลบหลัง
โดยโดยโดย เนี่ยแปรน่ะบอลขึ้นมาพูนพี่น้องเอ้ยพอลงเปลืองงัวพูน
เอางัวเขาคอก
ห้องมันค่ำเลยเนาะตะเวนพร้อมสิตกดินพี่น้องเอ้ย
สิเอ้ยไปสิข่าวแน่
มาเพิ่นก็กำลังหนึ่งขาวหนึ่งน้ำพูน
สิหาต่ออีกก่อนยายแปลขึ้นมาครับมาหน้ามากินนะคะ
เพิ่นใส่ขี้จิโร่พี่น้องเอ้ยขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วไปหาขุดจิโร่เพิ่นได้กินแรง
เอาหน้ามาให้เอ้ยให้ข่าวกินได้ไหม
ชีวิตเพิ่นชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยอืม
พอหนึ่งแปดเก้าให้ ให้หนึ่งแปดเก้าให้
เร็วเอาหน้ามาให้กินได้นี่
โอ้ยสะออนหุ่นโตเด้เฮ้ยปันเองแน่โตน่ะจักโลเลยเฮ้ย
โอ้ยแล้วการใส่
สี่สิบสามสี่สิบสี่เฮ้ย
อืมหุ่นดาราอยากได้
โอ้ย
เป๊ะ
เอาใส่ลูกก่อเอา
ได้ยังอีกแล้ว
อืม
มาดู
ได้ยังรุ่นนี้นะ
อยู่ได้หุ่น ตัวหูอยู่เองน่ะเท่าไรเลย
ห้าสิบห้าสิบสอง
คันหาสิบนะใครหาสิบสองนะมันใคร
เอวเป็นเอวเลยนะ
หาสิบเก้า
ว้าย
มันสิหกสิบแล้วแม่เท่า
เจ๊น่ะก็นับเจ็ดสิบเจ๊น่ะ
แม่เท่าเขาว่าเมื่อเช้านี่ถามผัว เฮ้ยคอยคอยน้ำหนักขึ้นนี่คอยอ้วนอยู่โอ้ยมันขึ้นนะใครก็มันลงเลยเฮ้ยว่าสันป๊าดความผวกผากภูมิใจผัวว่าน้ำหนักขึ้นใครก็น้ำหนักลงหากอย่าให้มันอันใกล้เลขหาเด้อว่าสัน
ดู
ยังอยู่โลหนึ่งอยากจะหกสิบยังโลหนึ่งอยากจะกลายมากับเจซ้ายพี่น้องเอ้ยคำคำมืดมืดๆ
สำบายดีพี่น้อง
พูนเนี่ยพอมาตีกองแรงอยู่วัดพู
อืมของแรงเหรอ
อืม
แม่หน้าของแรง
อืม
โอ้
ตีโป่ง
อืม
ตีโป่งพี่น้อง ตีโป่งตีกองแรกสามโมงเนาะ อันนี้ตีโป่งโอ้ ย
อย่ามายิ้มให้นะใส่ขี้ข้านนะ
หาโมงปลายเลย
เบิดละขนมนะมาให้กินหน่อยเอ้ย
ขัวกินบ่เฮ้ยนี่
แม่น
คือบ่แกงเฮ้ย เจ๊ซ้ายเพิ่นว่าแกงน่ะแซ่บอะปิดปีกนำติเฮ้ย
เออแกงใส่ แกงใส่ผักใส่หญ้านะเอ้ยใส่อ่า
เอ อ
ข้าวเบื่อใส่ผักอีตู
แล้วข่าวเฮ้ยแล้ว แล้วเจ๊เจ๊แล้วข่าว
เอ็น่ะ
หึ
เจ้าข่าวทุกคนให้เจ้าข่าว
จ้าโอเค
เฮ้ยทางนี้มีมันอันน่ะอยู่
มันเทียน
เออมันยังก็ไปเฒ่ามันเป็นน้ำนะมันอีเพิงมีอยู่
มันอีเพิ่ม มันอีเพิ่ม บ่มีดอก
ก็มี มีบ่
บ่มีบ่มีทางนี้นะมันอีเพิ่มบ่มี มันเป็นน้ำในพื้นดินน่ะ
จักแล้วเอาบ่
เครือมันก็เป็นน้ำนั่น
อย่าอักเด้น้องไม่เฒ่า
โอ้ยเห็นยังก็อยาก
อื้ออย่าอักเด้มันอีเพิ่มเฮ้ย
โอเคแล้วค่ะเอาละคุดโลดว่างนะสมมติว่างว่าสันจ้ะ
อืมถ้าบ่ว่างก็คือ จบละ
อืมอืม
ถ่ายคลิปไปให้เจ๊กับเราพี่น้องเอ้ยก็คือว่าอันทีมงานเขาก็เข้าใจกันเนาะ
เห็นอยู่บ่ ร้านชายนะ เกี่ยวเขาเป็นมือได้ร้านชายมือ
ไผยากแล้วก็อันนากันพี่น้องเอ้ย
ไปสัมภาษณ์ตัวสัน
เกี่ยวเขาเป็นมือได้มือนี่น่ะ โอ้
เบิ่งเบิ่งสัมภาษณ์ก่อนแต่แต่อืมพ่อก็เป็นคนคน
มาจะเพิ่นหนึ่งเขาวแรกเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งรถไทยเตะเด้อบ่ได้เมียเด้อเห็นบ่ม่วนนะเพิ่นนะครับรถไทยรถไทยสิเตะเพิ่น
โอ้ยไก่ ชี้ขาวได้จักสอบแล้วก็เฮ้ย
ได้ข่าว
อะไรยายแปลงยังบ่ขึ้นมาอยู่
สิบเจ็ดสอบ
สิบเจ็ดสอบ
แม่น
เพิ่นซีไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเขากินเบิดบ่
มันฝนตก ก่อนฝนตกเลยเลย
อ๋อฝนสิมาก็เลยซีไปก่อน
แม่
แต่เพิ่นเอาเขาตารางไว้พี่น้องเอ้ยพุ่นยายแปรขึ้นมาแล้วเพิ่นย่างไวๆขึ้นมาแล้วโอ้ยเนาะขึ้นมาเมื่อยๆก็ยังแล่น้ำงัวน้ำหม้อเราเก่งเนาะ
อืม
ยอมเราเก่งพี่น้องเอ้ยก็ไปกุดจิดอกก็ไปเบิดมื้อเบิดเวน
เสือหน่อยก็บ่ยอมใส่อีกได้
อืมโซสเต็ป
อืมมาสวยเขามาสวยเขาโอ้ยอยากกินลาบเท่าเลยเนาะมื้อน่ะบ่ได้อยู่กิน เสียดายเด้มื้อน่ะบ่ได้อยู่กินลาบเท่าผ้าเอาคำ
เท่าไรบ่อยู่พี่
มาผู้เดียว เท่ายังไรแต่ว่าสีได้แล้วเขาสิมานให้ไปพาไปเอา
บาดน้ำบกพุ่นเลยเนาะ
สบายดียายเป
สบายดีมาแต่ผูกงัวเดียวนี่นะ
โอ้ โอ้
งัวมืด
อืมมือไป
อืม
ข้าวยากันค้นเข่าให้มันแล้ว
ผูกงัว
เอ้าหาอิหยังบัดนี้หาไม้กระด้าม
อืม เพิ่นย่านพ้นไหลว่าซั่นพ้นสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นว่า
อุ้ยข่อยตัดขาเบิดทงง่ายอย่าว่าฝนสิไหลเถาะฝนบ่ตกดอก
อืมบ่ถึงผ้าก็คือๆเนาะยายเนาะ
อย่าว่าจั่งซั้นปลอบใจกันแหน่
อืมถึงผ้า ถึงผ้าก็คือๆอยู่ได้
อื้อ มานำกันก็ว่าไปตัวทีบสิได้ให้ยากเมื่อใดคะแนว
สิโย
เฮ้ยเรา
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้คือใด
โตเว้ย เพราะเราโตวะ
ฮะ
เราโตวะ
อือเออ
เอ้ยถ้าเราโตนะไปย่างมาโล
อือ
ถ้ามารถล้านน่ะเราให้เขาเธอ
อู้ย บ่ได้ย้าน บ่ได้ย้านเธอว่าผู้บ่าวมาหาบ
มันบ่ตก มันบ่ตก
บ่
อ้าว
ถ้าเล่นจะบอกลานนะเด้อสะถ้าเราผู้บ่าวมากๆนะ
สวัสดีป่าลุง ฮะ
บอกลานไปเด้อ
เออ
เห็นอยู่ว่าร้านน้อยอันขับรถนะ
บอกหลานแหน่ซะ
เห็น
คู่มือเดียวนี่นะให้พ่อติดให้แล้วก็งูไปตามสื่อไปเลย
เออโถ โถ โถ ดูพี่น้องเอ้ยได้ยินอยู่อันอีจี้ส่งไปให้เบิ่งแล้วก็ทางเกี่ยวขาวเบิดมือเอาสันทางอันขับรถว่าซั่นโอ้ยายแปรน่ะข่อยสุดใจแล้วอ่ะ
มันนี้เกี่ยวเขาวัดมื
อืม
อืมหัวเอื้อยกับหัวอีแอะอีแอะอยู่ส่งคลิปให้เฮาเบิ่ง
รถทัวร์ไปไหน
ดูคันที่เพิ่นกำลังสิช่วยเขาพี่น้องอืม
อืมก็ต้องสีดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยยันเขาติดอัน แนวสวยแนวสวยปกสอบพอได้พี่น้องเอ้ย
กระสอบปุ๋ยพี่น้องเอ้ยกระสอบปุ๋ยอัน1688
อืม แต่ว่าก็ซักดีอะไรจังเอามาอัน
มานะ
ช่วยเขาได้
โหพี่น้องเอ้ยเขาเขาใหม่แล้วนี่คือยัง
เขาเข้าแน่ยังเป็นสอบอยู่
ว่านสีกินบ่ อืม
ยังเป็นสอบหนึ่งสอบปลายอยู่
อืมอืมอืม
เนี่ยเนี่ยบ่นอนบ่ไปกินนะห่วยเดือนสอง
มื้ออื่นพอดีแล้วสิมึงเมื่อไรแว่นั่งซุยเลยคือกูบอกเขาแล้ว
อืมอืม
อืมอืมมันมีแนวสิให้มึง มาบอกข่าวดีนางสี
อีหยัง
เดี๋ยวเขาว่า
เอออีหยังกับบ่ฟ้าวเว้าให้มันเมื่อเอามาให้เบิ่งเองมาบอกข่าวดีน้องสีเลยมื้อนี้นะบ่ได้ถือมาให้ให้นางเมื่อเอาเองเพราะว่านางกุ้ง
เพิ่นได้ลูกแล้วคือยัง
ยังยัง
โอ้ยคล่องอยู่เดี๋ยวนี้นะสงสัยมันเข้าโรงเรียนป .3 นั่นแหละ
อืมมันออกมา มันสิขี่รถถีบผู้ประจักษ์ออกมา
นี่หรอ
นั่นไปเขาโรงเรียนก่อนเลย
จนมันไปบ่ได้เนาะกระบาบมัน
มันไปบ่ได้แล้วขนาดจังว่าไปไสบ่ได้ไปนำน่ะ
น่ะ
นอนกลาง
อืม
มันเงาเลยเด้
คืนก็นอนบ่หลับ เจ็บ
มันห่ม
อืม
เจ็บแล้วมันเห
เลยเต้ห่มเลย
มันเจ็บ
อะมันหึงเลย
มันอะไรเลยเด้
มันมัน
หาได้มันไวแล้ว
เออตะกี้นอนกลางคืนบ่เจ็บว่าซั่นเจ็บมานี่2-3คืนแล้วนอนกลางคืนน่ะ
แน่บ่ถึงแกน่ะ
อืมจะโอ้ยอยากให้มันได้ไว้ก็มันมัดน้ำมันอยู่
บ่ถึงคันว่าแน่นั่นก็
อืมแม่นอยู่
รำคาญน้ำมัน
เดี๋ยวเบิ่งตั้งแต่ลูกท้องตั้งแต่โลกะ <laughs> อยู่ในนี่
ตั้งแต่อันมาตดใส่เฮาพู้นวะ บ่สิ
อืม
ท้องมันใหญ่ๆน่ะเนาะ
ตอนไงมันตกใจ
ท้องใหญ่ตั้งแต่ห้าวันได้ดำนะ
แม่น
ว่าสิ
อันนี้เผาอีปุ้งพี่น้องเอ้ยมันบ่ออกเทื่อ
โอ้ยมันมาเขามาเบิ่งคลิปเด้บ่
เป็นตาอีตนมันอยู่ใดเนาะ
แม่น
เอ็งเอ๊ะเอ็งเอ๊ะมันก็สิ
ย่างจนสิบ่เป็น
มันก็สิอุกเพราะมันแหละ
อุก
ไปกวดก็ว่าลูกก็เกินกำหนดมันก็สิอุกเพราะมันแต่มันก็ปลอบใจตัวเองเนาะ
นั่นแล้ว อุกอุกจังว่า อืม
ไม่แน่ลูกเขา
เฮาก็เว้าหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคันสิเว้าหลายก็ย้านมันคิดย้านมันอุก
แน่
มีแต่ปล่อยเลยตามเลยนะมัน
บัด เมื่ออันถ้าทอนว่าสิจ้างเกี่ยวเขามันได้บ่พาจ้าง
เทื่อเทื่อที่หนึ่งก็โทรหาแล้วพี่น้องบ่ไปเทื่อที่สองโทรหาบ่ไปเนี่ยระวังโลด
โอ้
ไม่ท่านอัน
ย ไปเลยเนาะ
ท่านไว้เดี๋ยวก็บ่หันได้อยากค้นเขา
เทื่อที่หนึ่งแต่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยว แต่เพิ่นบ่ไปให้
โอ้ยเมื่อเหตุอิหยังน้ำมันถ้าสีเพิ่น
อืมเพิ่นข้าไปเที่ยวก็ว่าแน่
บ่บ่ได้ไปแล้ว
บ่
เขาหายเพิ่นไปเลยเพิ่นบอกไปเพิ่นยานเพิ่นน้อย
เขาให้เพิ่นไปเพิ่นบ่ไป
เออเพิ่นยานเพิ่นน้อย
บ่แล้ว
ก็เลยโอ๊ตบ่ได้เงินซ้ำก็เพิ่นได้หั้นเด้เงินก็ได้แต่ติปน้องซีก็เบิดเจ้อเบิดเจ้ยมาเฮาบ่แวะเฮาเฮาก็ด่านำหลังเพิ่น
เพิ่น
ยายแปรได้ติบบ่
ได้
บ่ได้
ได้เนาะแต่น้องซีบ่
ได้แต่ผู้สี
อ๋อกะยาง
เพิ่นก็ได้แนวใหายเด้เป็นงัว
เผาเพิ่นพี่น้อง
อืมแม่นแม่น
อืม ได้เป็นสุด
ได้ซำนั้นก็เนาะก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
อืม แม่น
ได้มามงมาม่าขนม
อืม
มีแผบแหน่เนาะยาย
อืม
อืมแซ่บ
มีไข่แต่หนึ่ง
อืม โอ้ไก่ลายดีเว้ยขึ้นนอนอยู่ต้นไม้
อืม เมนูเดียวน่ะบ่ยายกินข้าวแลงนี่
มีแต่ขวดจิหล่อนะบ่
เออ
เอาก็สิเก็บภาพบ่พัก
เออ ไปได้เฮ้ยต้องขับรถไถบ่สบายดีปะลุงดูอ้าคนไปแล้วอุ้ยขับรถไถพี่น้องเอ้ยทั้งขับรถไถทั้งเกี่ยวข้าวน้อยๆก็เบิดมือบาดจักปีแล้วบ่นี่
สบายดีไปลุงเลยไว้ ไว้
เออโอ้ยน้อยกว่าน้องเดือนน้องเดือนยังหาหกหกเลยน้องเดือนนะน้อยกว่าน้องเดือนอีกอื้อ
สบายดี
น้องเดือนนั่นอันออกหน้าก็ยังบอกกล้าป้าให้ออกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอันนี้เพราะว่าขับรถไถเป็นเลยอันสี่ปี
ใช่พี่น้องเด้อถิ่มซุยเด้อเด้อ
สุดยอดอันนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลูก
สบายดีแม่สาวซีเด้อจะเด้อ
แบตเฮาก็เบิดเลยพี่น้องเอ้ยบับน้องโหลด
บ่ได้มา
สบายดีป่ะลูก
เพราะว่าเพิ่นจะท้องปุ้งแน่
คลิปนี้ก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เรือแล้วก็
คลิปนี้ก็ถ่ายไปให้เจ๊กเราๆพบกันใหม่คลิปหน้าเลยพี่น้องกับสบายดี